สวัสดีครับ ลูกเกษตรนะครับ 2020 ครับวันนี้ผมก็จะพามาดู นานะครับ นาข้าวเหนียวนะครับ นาข้าวเหนียวเป็นนาที่ผม แก้ปัญหานะครับ ในการที่ นาเราไม่มีน้ำนะครับ เราก็เลย มาทำนาหว่านแห้งนะครับทำนาหว่านแห้งก็2-3 ปีแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้วนะครับ ที่เราเปลี่ยนจากนาหว่านตมนะครับ เป็นนาหว่านแห้งนะครับนี่ ตอนนี้ผมก็หว่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้วัน ผมหว่านวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ได้5 วันนี้แล้วครับ5 วันนี้ก็ สังเกตดูนะครับ ช่วงนี้นะครับ หลังจากที่ผมหว่านนะครับ ก็ยังไม่มีฝนตกนะครับ ไม่มีฝนตกก็เม็ดข้าวก็ไม่ได้งอกนะครับ ก็ไม่งอก เพราะว่า เม็ดข้าวเขาไม่ได้โดนน้ำนะครับ ดินก็ ความชุ่มของเขาก็ไม่ได้เยอะนะครับ ก็ไม่ได้เยอะก็เลยทำให้เม็ดข้าว ไม่ได้งอกนะครับ ไม่บวมแล้วก็ไม่งอกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ อันนี้ผมมาถ่ายตอนบ่าย 2เลยนะครับ บ่าย 2บ่าย 3ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ว่า นาหว่านแห้งนะครับทำง่ายนะครับทำง่ายไม่ได้มีขบวนการเยอะเหมือนนาหว่านตมนะครับ นาหว่านตมนี้ต้องมีน้ำนะครับ ส่วนผสมส่วนประกอบของเขาหลักๆเลยก็คือน้ำนะครับ แต่ของเรานี่น้ำนะครับ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ น้ำไม่ค่อยมี รอแต่ ธรรมชาติอย่างเดียวก็คือฝนนะครับ เราก็เลย หันมาหว่านแห้งนะครับ ได้ 2-3 ปีนะครับ ก็ถือว่า ประหยัดนะครับ ประหยัดเรื่องเวลาค่าใช้จ่ายนะครับ ในการลงทุน ในการทำนาในแต่ละปีก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ขบวนการนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากเท่ากับ หว่านตมนะครับหว่านตมนี่ อันดับแรกนะครับ ผมก็ เริ่มแรกนะครับ หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เราก็ มาเคลียร์นะครับ มาเคลียร์ตอซังข้าวนะครับ มาเคลียร์หญ้านะครับ ก็คือผม ใช้โดรนนะครับ มาพ่นยาฆ่าหญ้าก่อนนะครับ เป็น ผมใช้เป็นดูดซึมนะครับ ดูดซึมฆ่าหญ้าก่อนนะครับ ฆ่าหญ้าในนาให้เหลืองนะครับ ให้ออกเหลืองๆนะครับ ออกเหลืองๆพอเหลืองๆแล้วนะครับ ผมก็ มาตัดหญ้าคะนาต่อนะครับนี่มาตัดหญ้าคะนานะครับ พร้อมนะครับ พร้อมที่เราจะมาไถหว่านนะครับ มา ตัดหญ้าคะนาเสร็จก็ ให้รถไถนะครับ มาไถนะครับ หลังจากที่เรา พ่นยาฆ่าหญ้านะครับหญ้าออกสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็ มาให้รถไถมาไถสักหนึ่งรอบนะครับ เพื่อที่จะ ฆ่าหญ้าไปอีกนะครับฆ่าหญ้าแล้วก็ ให้หญ้าที่ไม่โดนยาฆ่าหญ้านะครับ ได้ตายด้วยนะครับ แล้วก็ได้ใช้ ได้ตากดินนะครับ ตากดินที่ อยู่ข้างใต้นะครับ อยู่ข้างใต้ ตากฆ่าเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ในดินด้วยนะครับ นี่ พอ หญ้านะครับหญ้า ที่เราไถทิ้งไว้ตายนะครับ ตาย ดีแล้วนะครับ ตายดีแล้วเราก็ พอถึงเวลานะครับ พอถึงเวลาเราก็ไปซื้อเม็ดพันธุ์นะครับ ที่อยู่ตามร้านเกษตรนะครับ ผมจะหว่านข้าวเตี้ยนะครับข้าวเตี้ยข้าวสูงผมจะไม่หว่าน เพราะว่า ผมเจอปัญหาข้าวสูง ผมเจอปัญหาช่วงที่ ต้นข้าวนะครับ ออกรวงนะครับ หรือว่าท้องมารนะครับ มาร จะเป็นรวงนะครับ จะเป็นรวงก็เขาล้มนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็จะเป็นมีลมพอดีนะครับ มีลมตาม ธรรมชาตินะครับ ตามฤดูนะครับ ก็จะทำให้ข้าวเราล้มนะครับ เสียหายนะครับ ผลผลิตเราก็ได้น้อยนะครับ เราก็เลย มาเปลี่ยนมาเป็นข้าวพันธุ์เตี้ยนะครับ ข้าวพันธุ์เตี้ยแทนนะครับ ก็ซื้อมานะครับ ซื้อมาหว่าน อัตราส่วนของผมก็ อยู่ตรงนี้นะครับ1ไร่นะครับเอ้ย5ไร่นะครับ รวมหมด5ไร่5ไร่ผมจะใช้ ผมจะแบ่งเป็นล็อกๆเป็นงานๆนะครับ เป็นล็อกๆมีอยู่10ล็อกพอดี ล็อกละ6กิโลนะครับ6กิโลครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้6กิโลครึ่งนี่ครับ แบ่งเป็นล็อกๆนี่1ล็อกนะครับ2ล็อกนะครับ3ล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้5ไร่นะครับ แบ่งได้10ล็อกนะครับ ผมจะใช้ล็อกละ เม็ดพันธุ์ล็อกละ6กิโลนะครับ6กิโล ถึง6กิโลครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เฉลี่ยนะครับ ให้ได้อยู่ ในแต่ละล็อกนะครับ ประมาณ6โล6โลครึ่งนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยว ตอนนี้นะครับพอหว่านเสร็จนะครับ เราใช้เครื่องหว่านนะครับ ใช้เครื่องหว่านแล้วก็มาหว่านนะครับ หว่านเสร็จนะครับ แล้วก็ วิธีการหว่านนะครับ วิธีการหว่านก่อนหว่านก็ ใช้รถไถนะครับไถเสร็จนะครับ ไถหญ้าตายเสร็จนะครับ แล้วก็ใช้รถไถมาพรวนนะครับ มาพรวน หนึ่งรอบ นะครับ พอพรวนเสร็จนะครับ ก็หว่านเลย หว่านเม็ดพันธุ์นะครับ เม็ดพันธุ์ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ เม็ดพันธุ์ก็ ซื้อมาจากร้านเกษตรก็ หว่านเลยนะครับหว่านเลยนะครับหว่านเลยโดยไม่ต้องแช่น้ำนะครับเพราะว่าแช่น้ำ ถ้าแช่น้ำจะเป็นการหว่านตมนะครับถ้าหว่านแห้งก็คือไม่ต้องแช่นะครับไม่ต้องแช่ก็คือใช้เม็ดพันธุ์แห้งๆนะครับมาหว่านเลยนะครับตามอัตราส่วนนะครับที่ผมได้บอกไว้นะครับหรือว่า FC ท่านใดที่ชอบ ความหนาความ ถี่ความ ห่างนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่เลยแต่ของผมนี่ใช้ ล็อกหนึ่งก็ประมาณ6โลครึ่งนะครับ6โลครึ่ง6โลถึง6โลครึ่งนะครับเฉลี่ยให้ทั่วนะครับให้ทั่ว ให้ทั่วแล้วก็ พอหว่านเสร็จนะครับหว่านเสร็จ หมดทุก ล็อกแล้วนะครับผมก็จะให้รถไถว่าปั่นอีกรอบหนึ่ง ปั่นอีกรอบหนึ่งก็คือเสร็จนะครับก็คือเสร็จละนะครับ เสร็จขบวนการในการหว่านแห้งนะครับ นี่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วรอฝนอย่างเดียวนะครับถ้าฝนตกก็คือเม็ดข้าวเราก็จะงอกนะครับถ้าฝนไม่ตกกันนี่ครับ ก็ยังไม่งอกเลยนะครับผมเดินดูนะครับยังไม่งอกเลยนะครับยังไม่งอก ก็ รอฝนอย่างเดียวนะครับรอฝนอย่างเดียวถ้าฝนตกก็ เม็ดพันธุ์ข้าวของเราที่อยู่ใต้ดินนะครับก็จะงอกนะครับของเขาเองนะครับของเขาเอง พอหว่านเสร็จนะครับทำอะไรไหมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมไม่ได้ทำอะไรบางท่าน จะคุมหญ้านะครับใช้ ยามาคุมหญ้านะครับเลยนะครับหลังจากที่หว่านเสร็จแต่ผมไม่คุมนะครับแต่ผมไม่คุมผมจะปล่อยเลยนะครับจะปล่อย ให้ข้าวได้เกิดเลยนะครับเกิดพร้อมหญ้าเลยนะครับ ข้าวสูงประมาณคืบ นะครับ คืบกว่าๆนะครับผมถึงจะมาพ่นยาฆ่าหญ้ารอบเดียวเลยนะครับรอบเดียวเลยเพราะว่า หนึ่ง ผมจะลดค่าใช้จ่ายนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในการที่จะไปซื้อยามาคุมหญ้านะครับลด ค่าใช้จ่ายในการจ้างโดรนนะครับมาพ่นนะครับก็คือ ผมจะ พอหว่านเม็ดพันธุ์เสร็จนะครับปั่นกบเสร็จ ขบวนการนี้ครับแบบนี้ผมจะปล่อยให้ข้าวถ้าฝนตกนะครับ ข้าวได้งอกนะครับก็ปล่อยให้งอกไปได้ประมาณสักคืบกว่าๆนะครับคืบกว่าๆผมถึงจะพ่นยาฆ่าหญ้านะครับพ่นยาฆ่าหญ้า ถ้า ฝนไม่ตกนะครับฝนไม่ตกก็คือ หว่านแบบนี้ก็คือฝนไม่ตกก็คือปล่อยเลยครับปล่อย จนข้าวเรา งอกนะครับงอกประมาณสักคืบกว่าๆนั่นแหละครับผมถึงจะมา พ่นยาฆ่าหญ้านะครับหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่คือ ความสะดวกสบายนะครับ ของการหว่านแห้งนะครับของการหว่านแห้ง การหว่านตมนะครับหว่านตมนี้ก็คือต้องมีน้ำนะครับต้องมีน้ำ ปั่นให้เป็นเลนนะครับปั่นให้เป็นเลนเม็ดพันธุ์ก็ต้องแช่น้ำนะครับแช่น้ำสัก1คืนนะครับแล้วก็เอาขึ้นมาไว้บนบกนะครับในร่มนะครับประมาณสัก2คืนนะครับ2คืนก็จะได้เม็ดพันธุ์ข้าวที่มีรากนะครับ เราก็ หลายขบวนการนะครับหลายขบวนการนะครับก็คือตัดปัญหาแล้วนะครับตัดปัญหาก็คือหว่านแห้งดีกว่าสะดวกกว่านะครับสะดวกกว่าคือถ้าฝนตกก็เม็ดข้าวเราก็งอกถ้าฝนไม่ตกก็ ไม่งอกครับก็ประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้ ถ้าฝนตกมาใส่แค่1รอบนะครับ1รอบเม็ดพันธุ์ข้าวที่อยู่ใต้ดินนะครับมีความชุ่มนะครับมีความชุ่มเดี๋ยวเขาก็ วัน2วันเขาก็งอกนะครับ ประมาณสัก2วันนะครับ2วันก็เริ่มงอกเริ่มมีรากเล็กๆนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้FC ท่านใดนะครับที่ชอบหรือว่าอยากลองนะครับอยากลอง ทำดูนะครับทำดูเพราะว่าเคยแต่หว่านนาตมนะครับอยากหว่านนาแห้งดูก็ลองดูได้นะครับลองดูได้ ส่วน ผลผลิตนะครับผลผลิตก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับนาหว่านตมนะครับนาหว่านตมเหมือนกันนะครับแค่เรา กำจัดวัชพืชพวกหญ้านะครับหญ้าต่างๆนะครับที่ขึ้นมาพร้อมกับต้นข้าวให้ดีให้ได้นะครับ แล้วก็ พวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนนะครับได้นะครับพ่นยาพ่นฮอร์โมนพ่นปุ๋ย บำรุงเขานะครับเม็ดพันธุ์ของเขาหรือว่ารวงของเขาก็จะใหญ่นะครับจะใหญ่เม็ดใหญ่ได้น้ำหนักดีนะครับก็ผลผลิตก็ ไม่ต่างเลยนะครับจากนาหว่านตมนะครับบางคนหว่านตมแต่เอาหญ้าไม่ได้วัชพืช เต็มเลยนะครับก็ผลผลิตได้น้อยนะครับปุ๋ยไม่ถึงยาไม่ถึงฮอร์โมนไม่ถึงก็ได้ผลผลิตน้อยนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับที่สนใจอยากจะทำนานะครับหว่านแห้งดูนะครับเหมือนผมนะครับก็ลองดูได้นะครับลองทำดูนะครับอาจจะติดใจอาจจะเปลี่ยนมาทำนาหว่านแห้งนะครับเหมือนผมก็ได้นะครับนี่ ตอนนี้ผมก็ หลังจากที่ เราทำนาหว่านตมมาตลอดนะครับแล้วก็ใช้ พันธุ์ข้าวเป็นพันธุ์ข้าวสูงนะครับก็ประสบปัญหาเรื่องข้าวล้มบ้างนะครับข้าวล้มนะครับ ทุกปีนะครับข้าวจะล้มนะครับล้มน้อยล้มมากนะครับแล้วแต่นะครับลมนะครับที่มาทำให้ข้าวเราล้มนะครับแล้วก็ ค่าใช้จ่ายนะครับค่าใช้จ่ายก็จะเยอะนะครับแล้วก็ ผลผลิตนะครับผลผลิตนะครับที่ พอข้าวล้มแล้วผลผลิตของเราก็ได้น้อยนะครับได้น้อยพอมาทำข้าวเตี้ย มาหว่านแห้งแล้วก็ ใช้เม็ดพันธุ์ข้าวเตี้ยนะครับก็ถือว่า ได้ผลผลิตเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายใน ที่เรามาทำนาในแต่ละปีนะครับ ประหยัดกว่านะครับประหยัดกว่าแล้วก็ได้ผลผลิตเยอะกว่าแล้วก็ข้าวไม่ล้มนะครับก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการทำนาหว่านแห้งนะครับทำนาหว่านแห้งก็ ถือว่า จะทำนาหว่านแห้งอย่างนี้ต่อไปนะครับต่อไป ตลอดนะครับถ้าเกิดว่า น้ำ ไม่เยอะหรือว่าช่วงที่เราทำนาน้ำก็ แห้งแบบนี้นะครับก็จะทำนา หว่านแห้งตลอดแต่ถ้าปีไหนที่น้ำดีนะครับน้ำดีน้ำเยอะนะครับ ก็จะ น้ำ ในนาเราไม่แห้งนะครับเราก็จะ ถึงจะมาทำนาหว่านตมนะครับ ก็ในแต่ละปีก็จะไม่เหมือนกันนะครับปีนี้ก็ แห้งนะครับแห้งเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาก็ นาหว่านแห้งก็ตอบโจทย์ นะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผม FC ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะทำลองทำดูสักปีหนึ่งก็ลองทำดูได้นะครับลองทำดูได้ ส่วน มีปัญหาอะไร เกิดขึ้นบ้างนะครับในช่วงที่ เราหว่านแห้งนะครับมีมดมีแมลงมีนกมากินเม็ดพันธุ์เราไหม ตอบได้เลยนะครับว่ามีนะครับนกพิราบนะครับนกพิราบเพราะว่านี่นาหว่านแห้งนะครับนาหว่านแห้ง ก็จะมีเม็ดพันธุ์นะครับที่รถไถเขาปั่นกบไม่หมดนะครับปั่นกบไม่หมดก็จะมีนกพิราบนะครับ มากินนะครับมากินก็ เป็นปัญหานะครับ อันแรกเลยนะครับอันแรกหรือว่าอันเดียวเลยนะครับสำหรับนาหว่าน แห้งนะครับที่ผมเจอนะครับก็คือนกนะครับนกมากินนะครับมากินเม็ดพันธุ์ที่ รถไถเขากบไม่หมดนะครับส่วน เม็ดพันธุ์ที่อยู่ใต้ดินนะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็คือว่าปลอดภัยนะครับ เราคำนวณดูเอาว่าปีนี้นะครับช่วงที่เราหว่าน มีนกเยอะไหมนะครับเราก็ใช้เม็ดพันธุ์หว่านเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นเพื่อที่เผื่อมดเผื่อแมลงนะครับเผื่อมดเผื่อแมลงของผมปกติก็ 6 โลนะครับ6 โลต่อล็อกนะครับตก6 โลต่อล็อกแต่ตอนนี้ผมเพิ่มมาเพราะว่ามันมีนกพิราบนะครับมารบกวนนะครับเม็ดพันธุ์ของเราที่เราหว่านที่รถไถกบไม่หมดผมก็ หว่านเพิ่มนะครับหว่านเพิ่มเป็น6 โลครึ่งนะครับ6 โลครึ่ง เผื่อมดเผื่อแมลงนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ วิธีในการ หว่านแห้งนะครับทำนาหว่านแห้งก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ประหยัดด้วยนะครับประหยัดมากนะครับประหยัด เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องน้ำมูกน้ำมันนะครับ ประหยัดเยอะ มีแต่ เอารถไถมาปั่น แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ถ้า บ้านนอกนะครับบ้านนอกส่วนมากเขาจะเอามือกันเอาแรงกันเหมือนของผมอ่ะวันนี้ผมหว่านใช่ไหม ผมหว่านนาของผมก็จะมีน้าแล้วก็มี เพื่อนบ้านนะครับที่เขามาเอาแรงเรานะครับให้เราไปหว่านช่วยเขานะครับก็แค่นี้เองนะครับไม่ได้จ้างนะครับแค่มาเอามือกันแค่นั้นเองมาเอามือวันนี้เขามาของเราอีกประมาณ 3-4 วันของเขาหว่านเราก็ไปช่วยเขาแค่นั้นเองนะครับเลี้ยงข้าวเลี้ยง ข้าวเลี้ยงน้ำแค่นั้นเองนะครับเหมือนกับ เอามือกันนะครับก็ สร้างความสัมพันธ์นะครับของเรากับเพื่อนบ้านแล้วก็กับ น้ากับอากับลุงไปอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับจนปิดฤดูกาลนะครับเราก็จะมาช่วยกันแบบนี้ช่วยกันตั้งแต่หว่านนะครับหว่านเสร็จก็ เก็บเกี่ยวไปตากถ้าใครที่ ทำนาเก็บไว้กินนะครับก็เอาไปตากแห้งนะครับตากแห้ง พอแห้งเสร็จเอาขึ้นยุ้งข้าวนะครับเราก็จะช่วยกันอยู่ตลอดนะครับช่วยกันอยู่ตลอดเราเอามือกันอยู่ตลอดนะครับเราไม่เน้นขายนะครับเพราะว่านาของเราก็มีไม่เยอะนะครับมีก็5 ไร่นะครับ5 ไร่ เก็บไว้กินนะเก็บไว้กินก็เอามือกันเอาแรงกันนะครับประมาณนี้นะครับในแต่ละปีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ